แตกเต็มเปี้ยกันอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราครับเรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันทุกวันเลยทีเดียวในกลุ่มมีบอลสดบอลสูงแรกชุดโครงการบอลเต็งครบจบในกลุ่มเดียวใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับส่วนบอลเน้นวันนี้จัดให้เน้นๆ3คู่เหมือนเดิมกลับมาแล้วนะครับกลับมาสักทีสำหรับบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพสำหรับบอลวันนี้ผมจัดให้เน้นๆ3คู่เหมือนเดิมบอลเน้นตัวแรกมองไปทางบริสตอลซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้บอลแชมเปี้ยนชิพเตะ 1 ทุ่มครึ่งบริสตอลแพ้มา5เกมจาก6เกมในลีกนะแถมไม่ได้ประตูจาก2เกมหลังมาเจอกับเลสเตอร์ที่ขุมกำลังโคตรแน่นโคตรตึงครับเกมแนวรุกก็ดีแถมเลสเตอร์ตอนนี้ตกมาเป็นอันดับ2ต้องเร่งเครื่องเอาจ่าฝูงคืนนะเกมนี้ต้องการแต้มเป็นอย่างมากผมมองว่าเลสเตอร์เจอชัยแน่นอนนะครับบอลเน้นตัวที่2มาไปทางเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับมิดเดิลสโบบอลแชมเปี้ยนชิพอีกเหมือนเดิมเตะ4ทุ่มตรงมิดเดิลสโบชนะมา3เกมเสมอ1จาก4เกมหลังฟอร์มแนวรับดีขึ้นนะไม่เสียสักประตูเลยจาก3เกมหลังที่ผ่านมาเจอกับเซาท์ที่ฟอร์มก็ดีเหมือนกันนะ4เกมหลังยังไม่แพ้แต่ต้องบอกเลยว่าเซาท์แฮมป์ตันแนวรับแข็งแกร่งผมมองว่าเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันน่ายันไหว แน่นอนนะครับบอลเน้นตัวสุดท้ายมองไปที่นอริชซิตี้จะเจอกับพีมัตบอลแชมเปี้ยนชิพอีกเหมือนเดิมเตะ4ทุ่มตรง นอริชชนะ2เกมติดจากเกมในลีกนะ2เกมหลังทำได้ถึง8ประตูเลยทีเดียวแถมไม่เสียสักประตูเรียกได้ว่าตึงเปี้ยส่วนพีมัตผลงานย่ำแย่นะครับแพ้ไปถึง3จาก4เกมหลังเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นะมองว่านอริชเหนือกว่าทั้งขุมกำลังทั้งฟอร์มการเล่นผมมองว่าเกมนี้นอริชพิชิตชัยแน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ3คู่เน้นๆของเราส่วนใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหรือปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ